ครับในส่วนตัวนะครับวันนี้นะครับได้เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับของท่านสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งปกติเราจะเห็นแต่ในทีวีนะครับวันนี้ได้สัมผัสตัวตนทางของท่านนะครับ ในเบื้องต้นนะครับที่ได้รับทราบว่าท่านจะมาเยี่ยมนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นกังวลนะครับ แล้วก็วิตกกังวลว่ากลัวท่านจะบ่นอะไรไหมแต่รู้สึกนะครับ จากประสบการณ์ในวันนี้นะครับทำให้ได้รู้สึกว่านะครับทางสมาชิกวุฒิสภาเองนะครับ ท่านให้คำแนะนำที่ดีนะครับ แล้วก็ท่านมีมุมมองนะครับ ภาพกว้างนะครับสำหรับการทำงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีนะครับในการทำงานให้กับพวกเราชาวท้องถิ่นนะครับ วันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้ได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองพิจิตรได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับที่รับฟังความคิดเห็นข้อแนะนำจากท่านทุกท่านเลยนะครับ ทางสมาชิกวุฒิสภานะครับ ในนามของเทศบาลเมืองพิจิตรเองนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่วันนี้ได้อะไรเยอะแยะในการพัฒนาเมืองครับ ขอบคุณครับ
ว่าตรงนี้ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ก็ต้องขอบคุณท่าน
ก็ดีนะครับแต่ถ้ามันไม่มีเนี่ยมันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับสงสารพี่น้องประชาชนก็จะ
สมาชิก วุฒิสภาทุกท่านและรองถึงท่านผู้ว่าด้วย ที่ท่านได้มาดูแลเอาใจใส่กับ
เอ๊ะมันจะได้จะได้แล้วมันก็ไม่มีวันนั้นสักทีมันก็หนักใจเหมือนกันนะฮะยกเว้นว่า
กับ ประชาชนได้ลงพื้นที่ให้ประชาชนรู้ว่า
มีการตราอะไรกฎหมายอะไรออกมาแล้วก็เพิกถอนทั้งหมดนะแล้วให้กลับมาเป็นที่ธรรมดาเนี่ยได้
ความปัญหารับฟังปัญหาของประชาชนที่ได้เดือดร้อนไป ได้รับเรื่องไปขณะนี้ก็
ซึ่งก็เป็นอำนาจรัฐกับอำนาจที่ที่
ทางตัวแทนของประชาชนและทางกลุ่มอนุรักษ์บึงสะพงายก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะวุฒิสภา
ที่ยิ่งใหญ่นะคืออำนาจต้องเป็นสภาหรืออะไรสักอย่าง แต่ถ้าในในสายราชการเนี่ยผมยืนยันว่ายังไงมันก็ไม่มีใครแล้วครับที่จะมาชี้ว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ผลประโยชน์แล้วให้มานับทำที่ดินนะครับ
และก็คณะท่าน นายอำเภอ ทุกหน่วยงานราชการที่เข้าลงมาดูในพื้นที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งมันมัน มันก็
ครับในวันนี้นะครับสมาชิกวุฒิสภาในโครงการสวพบประชาชน กลุ่มภาคเหนือตอนล่างนะครับได้มาที่จังหวัดพิจิตร และมาที่ อำเภอโพธิ์ทะเลนะครับก็เพื่อที่จะมาพบปะพี่น้องประชาชนตามวัตถุประสงค์ที่เรามีอยู่เพื่อสอบถามปัญหาต่างๆหรือว่า พี่น้องประชาชนมีข้อแนะนำอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในพื้นที่นี้เราได้ดำเนินการติดตามในเรื่องน้ำเรื่องระบบชลประทานและก็เรื่องที่ปรับปรุงแหล่งน้ำ นะครับ ก็จะมาดูผลสัมฤทธิ์ของงานว่าได้ดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรนะครับ แต่ก็ทราบจากการรายงานแล้วว่า ส่วนราชการนั้นได้มีการพัฒนาปรับปรุงนะครับตามที่เราได้รับข้อเสนอแนะข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเราก็จะมาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรเช่นที่บึงสะพงายบึงสีไฟ แล้ววันนี้ที่ที่ประชุมแห่งนี้นะครับพี่น้องประชาชนก็ได้ มีข้อที่เสนอแนะนะครับว่าขอให้ช่วยดู เช่น แม่น้ำพิจิตรเก่านะครับว่าขณะนี้มันไม่ใช่เป็นแม่น้ำแล้วมันแห้งแล้งแล้วก็ มันมัน ถูกสิ่งกีดขวางนะครับ จะทำอย่างไรอยากจะให้วิถีเดิมเนี่ยเป็นแม่น้ำแบบเดิมเนี่ยขึ้นมาและเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันนั้นประการที่หนึ่ง
จังหวัดพิจิตรนั้นมีปัญหาเรื่องบึงสีไฟนะครับมานานนะครับก็ได้รับการแก้ไขและ ขณะนี้เนี่ยทราบว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะไปดูนะฮะทราบว่าขณะนี้โครงการขุดลอกบึงสีไฟนั้น เกือบจะเสร็จเรียบร้อยนะครับนั่นประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือแม่น้ำยมนะครับเราได้สร้างปตรหรือประตูน้ำคอนกรีตเนี่ยสี่จุดด้วยกันนะครับซึ่งในขณะนี้เดี๋ยวก็จะไปดูว่า ได้รับรายงานเบื้องต้นว่า ติดขัด บางจุดนะฮะสี่จุดเนี่ยไปตรวจดูจุดแรกนะครับสร้างเกือบจะเรียบร้อยแล้ว เมื่อปตรสี่จุดนี้ถ้าสร้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะบริหารจัดการน้ำนะครับ น้ำแล้งนะครับก็กักน้ำไว้น้ำมากก็จะคอนโทรลน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนี้เป็นต้น